นี่แกงอะไรแกง
แกงคุเอยแกงป่า
อ๋อแกงป่า ไก่กับหมู
พอดีมันมีไก่กับหมูเหลืออยู่
แกงป่านี่คือเครื่องแกงป่าใช่ไหม
เครื่องแกง เผ็ดเรานี่แหละ
อ๋อเครื่องแกงเผ็ด มันแตกต่างกับแกงเผ็ดไงอ่ะ
ฮะ
ใส่อะไร
อะไรนะ
มันต่างกับแกงเผ็ดทั่วไปไง
ก็เหมือนกันแหละ ก็พริกเดียวกันแหละ
ใส่มะเขือ เปราะ
มะเขือเปราะ
ใส่มะเขือกับใบมะกรูดจบ เมนูบ้านๆครับ
เนี่ย